ค่ะวันนี้ทำอะไรครับเนี่ยน้องตุ๊กว้ายเปิดพระอกพบไก่ว้ายมันคือไก่ยัดไส้ว้ายปีกไก่ยัดไส้ครับว้ายสะใจจังเลยเนี่ยดูดิปีกไก่อุ้มๆนูนๆโว้ยไส้ทะลักเลยน่ากินที่สุด
เดี๋ยวถามหน่อยทำไมต้องโวยวายด้วย
ถามหน่อยทำไม
เออ
ดีนะไม่ได้ถามเราแน่ถามหน่อยแล้วแต่ครับน่ากินใช่ไหมล่ะเดี๋ยวไปดูตอนมันสุกแล้วกันว้ายมันหายไปไหนหมดแล้วเหลือตัวเดียวนี่โอ้ยมีนี่กินด้วยโอ้ยผัดผักน่ากินโอ้โหมันอยู่นี่เองโอ้นี่นะครับอืมปีกไก่ยัดไส้ว้าวหอมๆเลยนะครับนึ่งสุกแล้วก็ไปทอดอีกนิดหน่อยออกมาแล้วเป็นหน้าตาอย่างนี้น่าทานที่สุดเลยโอ้ยยังเก็บอยู่ในซึ้งนั่นอยู่อีกตัวหนึ่งนะอีกปีกหนึ่งอีกปีกหนึ่งนะดูดิครับกลิ่นนี้หอมฉุยเลยนะครับจะกินกับซอสพริกซอสน้ำจิ้มไก่ย่างหรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับตามใจชอบเลยนะครับทำกันเอาเอง <laughs> น่าทานที่สุดเลยครับโอ้ยมากินด้วยกันอืมกินกับผักอาจารย์ก็อร่อยครับกับน้ำจิ้มน่ากินเลยมากินด้วยกันครับพามากินพิซซ่าครับว้าวอุ้ยอืมน่ากินเลยครับพิซซ่านี่อันนี้เพปเปอโรนีชีสนะครับอันนี้ในกระป๋องนี้ก็คือพาร์มาซานชีสนี่นะครับใครชอบพาร์มาซานชีสนะมันจะออกเค็มๆนะฮะอ่าคงจะรู้กันแล้วนะครับโอ้ยหาได้กินได้ทุกที่เลยนะครับตลาดนัดก็มีซูชิก็มีขายนะครับพิซซ่าก็มีขายเดี๋ยวนี้ตลาดนัดเมืองไทยมีของขายเยอะแยะเลยอันนี้พายแอปเปิลกับแฮมนะครับน่ากินครับแฮมกับชีส pineapple ham กับชีสน่ากินที่สุดเลยนะฮะโอ้นี่มันนุ่มๆนะครับนี่มัน thin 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 crust นะฮะเออ thin thin crust โอ้ยบางๆนะฮะบางๆนะน่ากินครับน่ากินสุดๆเลยนะฮะใครชอบพิซซ่านะครับมาลุยกันโอ้ยอร่อยอร่อยเลยจ้า สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วเจ้าค่ะมาแล้วมาดูของอร่อยอร่อยกันวันนี้มี Heart of Artichoke นะครับนี่ ไหนฟุบนี่โอ้ยครับเขาก็เหมือนดองออกมาแล้วนะครับตักออกมาก็น่ากินเชียวนะครับ Heart of Artichoke อ่านี่นะครับไปซื้อได้เลยนะครับอย่างนี้อร่อยรับรองนะฮะอันนี้หัวไชเท้าดองนะครับขนมจีนลูกข้าวปุ้นนั่นเองโอ้นี่ผักคะน้านะครับผักที่พูดเพราะเพราะ <laughs> นะฮะใส่กระเทียมใส่ oyster sauce ลงไปลวกกำลังกรุบกรับกรุบกรับเลยน่ากินนะครับน่ากินอันนี้สำหรับเครื่องเคียงนะครับยังไม่หมดครับนี่โอ้ยเพิ่งซื้อแตงกวามาแตงกวานี่ก็แบบแตงกวากรอบกรอบนะครับไม่ใช่แตงกวาธรรมดาเป็นแตงกวาแตงกวากรอบนะสำหรับเมนูนี้ทาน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 น้ำจิ้มแซ่บแซ่บว้าวนี่นี่พริกเน้นเน้นเป็นไงครับท่านผู้ชมหิวหรือยังนะครับมานะฮะนี่มีกุ้งหลายไซส์เลยนะครับอันนี้หัวกุ้งทอดนะครับหัวกุ้งทอดนะตัดหัวออกมาแล้วก็ไปทอดกรอบเชียวนะฮะสำหรับกุ้งอันนี้ก็ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับกุ้งลวกผักเรียบร้อยมาแล้วถ้าเกิดใครหิวนี่เราก็มีน้ำพริกสามน้ำพริกเลยนะครับน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาร้าและน้ำพริกกะปิพร้อมลุยพร้อมลุยเลยจ้าโอ้ยวันนี้ของกินเยอะแยะใครหิวแล้วผมครับผมหิวหิวหิวมาเลยครับทุกท่านมาทานกันอร่อยอร่อยเลยจ้าขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแหมเข้ามาชมและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็เรามีน้ำดื่ม Punch นี่พาวพาวรส watermelon ว้าวสีสวยเชียวนะครับวันนี้จัดเต็มน่ากินที่สุดเลยสุดยอดสุดยอดว้าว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 
Alright,
สวัสดีครับหาของอร่อยๆมาทานกันนะครับใครชอบอะไรอย่างไหนหามากินกันเลยนะครับมาช่วยมาดูมาโชว์มาแชร์นะครับโอ้ยน่ากินทุกอย่างเลยหิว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 สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ